สวนสาธารณะเกาะลำพู ถือได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดกลางใจเมืองสุราษฎร์ธานีเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนว่าวิวรอบๆก็สวยงดงามทำให้เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างมากเลยทีเดียว เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนของครอบครัว สถานที่ออกกำลังกาย สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ที่เหมาะแก่การเรียนรู้ และชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติ ทั้งยังเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาต่างๆ มากมาย จัดได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อนันทนาการได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ใจกลางเกาะลำพูยังมีพระพุทธรูปตั้งไว้เพื่อให้เราสักการะได้อีกด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายชอบถ่ายรูปเช็คอิน สวนสาธารณะเกาะลำพู ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ไว้สำหรับถ่ายรูปเช็คอินได้เลยค่ะ
Wow.
เมื่อเราพักผ่อนกันเต็มอิ่มที่สวนสาธารณะเกาะลำพูแล้ว ต่อไปก่อนที่จะกลับบ้าน เราก็จะพากันไปต่อที่ตลาดศาลเจ้า ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากเกาะลำพู เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ ตลาดศาลเจ้าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเป็นอย่างดี เป็นตลาดของกินตอนกลางคืนที่ขึ้นชื่อของเมืองสุราษฎร์ธานี เมื่อนักท่องเที่ยวมีโอกาสมาเยือนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่ควรพลาดที่จะมาหาของกินอร่อยๆที่นี่ แม้จะไม่มีแสงสีอย่างคึกคักอย่างเมืองตามเกาะ แต่เมืองสุราษฎร์ธานียังมีตลาดของกินที่คึกคักละลานตาและราคาเป็นมิตร เป็นตลาดอาหารกลางคืนใจกลางเมือง ตรงย่านศาลเจ้า เป็นตรอกยาวไม่มาก แบบเดินไปกลับสบายๆ ร้านอาหารหลากหลาย แนวสตรีทฟู้ดมีร้านเด็ดๆ แนะนำหลายร้าน ทั้งคาวทั้งหวาน ร้านสุกี้ ร้านผัดไทย ร้านก๋วยจั๊บ ร้านขนมจีน น้ำปั่น ขนมหวาน ลูกชิ้น ไส้กรอก ยังไงก่อนกลับบ้านก็ต้องได้อะไรติดมือกลับไปแน่นอนค่ะ
Oh, thank you so much.